นี่วันนี้เปิดคลิป ด้วย น้องแซนดี้นะครับ วันนี้เขาใส่ชุด ต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับผม ซึ่งตอนนี้ฮะ เรามาอยู่ในงานแสดงวัน คริสต์มาสนะครับ ของ ของโรงเรียนของน้องน้องซีซีสโนวี่และแซนดี้นะครับเนี่ยครับ นะฮะซึ่ง ทุกคนลูกทั้งสามคนนะครับก็คือแสดงทั้งหมดนะครับซีซีสโนวี่แซนดี้นะครับแต่เมื่อกี้พอดีผมเดินเข้ามาแล้วก็ เจอน้องแซนดี้ก่อนก็เลยถ่ายให้นะครับ ส่วนเจียวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุยกับเจียวแป๊บหนึ่งนะฮะ เจียว คุยกันหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
<laughs> เจียวงานยุ่งนิดนึงครับช่วงนี้นะฮะ
อืม
<laughs> คือ ที่นี่เป็นที่ไหนครับ ตอนนี้
ก็เป็นโรงแรมอะค่ะ
โรงแรม
โรงแรม ก็เป็นโรงแรมเขาเรียกว่าคาเมด
ครับเมธนะฮะ
ทั้งประเทศจีนมีน่าจะห้าหกที่
มีแค่ห้าหกที่พูดดังๆหน่อยวันนี้พูดเบา
เออเป็นเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส
อ๋อไม่เออก็มีมีคิดว่าหลายๆท่านคงคงรู้แหละนะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์แบรนด์
เคยเคยเคย
แบรนด์อินเตอร์นะฮะ
ใช่
ก็พอดีวันนี้เขามาแสดงที่นี่นะครับ
ก็คือเหมือนมาฉลองคริสต์มาส
ฉลองคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ก็คือเลิกเรียนกันมาเขาซ้อมกันมาตั้งประมาณหลายวันแล้วนะ
หลายวัน
เมื่อวานก็เมื่อวานก็ซ้อมมาวันนี้เป็นวันจริง
ใช่ค่ะ
นะครับเสร็จวันนี้ปุ๊บก็จะ ปิดโรงเรียนช่วงคริสต์มาสนะครับ
อ่าอาจารย์เริ่มมา
อ่าโอเคอ่าเนี่ยอาจารย์อาจารย์เขามาละเปิดงาน
女士们、先生们，下午好！欢迎大家来到耀家学校和爱家贝幼儿园东演的现场，我是主持人龙晓。
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome everyone to the winter performance of Sunrise Academy and Agape Kindergarten.
无独有偶，再过两天，
อ๋อผมเจอซีซีแล้วฮะ
我们也将迎来西方世界最重要的一个节日——圣诞节的到来。
เจอซีซีแล้ว
在这一天，家人团聚，好友相聚，
นี่ครับจำซีซีได้ไหม
大家相互传递温暖，分享祝福。美丽的日子总让人心生欢喜。
ซีซีอยู่นี่ครับตอนนี้อายครับ เมื่อกี้เห็นเห็นแล้วไม่ไม่ยอม
美丽的日子，我们总要为生活
นี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราดูเขาแสดงกันแล้วกันนะครับ ดูเขาแสดงวันนี้อายอายนิดหนึ่งอายนิดหนึ่งนะเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนอาย
Also, on just two days, we will welcome the arrival of Christmas,
แล้วก็
the most important holiday all over the world.
เดี๋ยว น้องน้องสโนวี่
On this day, family and friends come together,
น้องส โนวี่มีไหนไม่รู้ครับผมหาไม่เจออ๋อ อยู่นู่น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 
sharing warmth and blessings with each other.
นู่น เอ่อ
Such beautiful days always bring joy to people's hearts.
น่าจะอยู่แถวนี้เจอแล้วครับผมเจอแล้ว
During those days, interrupted in life and lots of ceremonies.
เจอ แล้วฮะ
今天我们欢聚在此，借此良辰美景，以歌舞相庆，庆贺自然的馈赠，庆贺成长的欣喜，庆贺生命能触摸到的美好，庆贺阳光，庆贺雨露，庆贺山野肃穆，庆贺大地壮阔，万物生发。
นี่น้องแซนดี้ แสดงกันทุกคนครับวันนี้นะฮะ
Today, we are here to celebrate a special time of the year with singing and dancing,
นี่เพื่อน สนิทของน้องโซ วี่ฮะ บ๊ายบายนะฮะ
celebrating the gifts of nature,
โอเคเดี๋ยวผมจะ
celebrating the joy of growth,
จะถ่ายบรรยากาศ
celebrating things that we find beautiful,
นะครับ ให้ดูนะ ครับ
celebrating the sunshine.
祝福大千世界的万物生灵，祝福日月轮转的亘古不变，祝福。
Those far away, as well as all strangers who have not yet met before.
接下来，让我们用最热烈的掌声，请出。
น้องแซนดี้นะครับแสดงเป็นกรุ๊ปแรกครับผม นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวก่อนมีไหนอ๋ออยู่นั่นไงเอ้ยมีไหน ผมจำ ใส่เสื้อใส่ชุดเหมือนกันหมด ไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เอ้ยมีไหนอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว นี่คนแรกนี่ฮะด้านซ้ายนี่ฮะ นี่น้องแซนดี้นะครับ อ่า แสดงเป็นกรุ๊ปแรกฮะ
Party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Whoa, you will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday.
Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Yeah, you will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way.
เออแสดงเสร็จแล้วครับ เจียวไปรับแล้วครับ นี่
ฮัลโหล
อ๋ออันนี้อยู่กับอยู่กับเราได้แล้วเหรอ
ฮัลโหลแซนดี้เออ
อันนี้อยู่กับเราได้แล้วเหรอ อ๋อ เก่งมากอ่ะ <laughs>
好喜欢你。
我也
สโนวี่你看สโนวี่在哪里？
妈妈想拍照。Merry, Merry Christmas. Wishing you a happy day. Snowflakes are falling in the light, gently floating, soft and white. Children are singing Christmas songs, jolly, happy, on and on. Merry, Merry Christmas.
Wishing you a happy day. Merry, Merry Christmas. Wishing you a happy day. Sleigh bells are ringing on this day. Smiling, laughing as we play. Reindeer are dancing in the snow. Jumping, bumping, here we go. Merry, Merry Christmas. Wishing you a happy day. Merry, Merry Christmas. Wishing you a happy day. Look up to the tree, what do you see? Shining down from above. A star to the bright in our land. Merry, Merry Christmas. Merry, Merry Christmas. Wishing you a happy day. Merry, Merry Christmas. Merry, Merry Christmas. Wishing you a happy day. Wishing you a happy day.
อ่าอันนี้กลุ่มครูฮะ กลุ่มครูอนุบาลครับผม
I'm dreaming of the white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow.
น้องสโนวี่มาตรงนี้ วันนี้สโนวี่ร้องเพลงนะครับ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะนิดนึง
เขาก็给我吃了口。
อ่าสวัสดีค่ะนิดนึงเร็วสวัสดีค่ะโอเค ได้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  เออโอเคแล้ว หนูจะไปหาเพื่อนไหม ไม่ไปหาเพื่อนแล้วเหรอ
让我们找个
อ๋อเขาบอกว่า ครูเขาบอกว่าให้มาหาพ่อแม่ จับว่าแบบมามามา อืมโอเคโอเคเขาบอกให้กลับมาตรงนี้ได้แล้วนะฮะ เมื่อกี้หนูร้องเพลงชื่ออะไรครับ
Merry Christmas。
โอ้ อืมหิวหรือยัง หิวเหรอเออเดี๋ยวเราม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 าอาจจะไปเอาของกินเล่นมาตรงนี้ก่อน เพราะว่าวันนี้เราจะกินข้าวเย็นที่นี่กันด้วยนะฮะ โรงเรียนเขาเลี้ยงเลยนะครับโอ้
大家好，我们是小鸡快唱乐队。然后接下来我来介绍一下我们的人员。首先有请我们的键盘手 Grayson。然后再有请我们的呃，再有请我们的键，呃，再有请我们的鼓手 Elsa。再有请我们的三位，再有请我们的三位尤克里里手，呃，由 Nova、琛琛还有露露。再有请我们的主唱我自己，再有请我们的三位主唱 Cici、Naya 还有丽。
不到一点，是害怕受伤的小乌龟。它紧闭双眼，看不到一切，不知道这世界的危险。
อันนี้ พ่อเขาเป็นศิลปินฮะแล้วก็ลูกเขาเรียนอนุบาลที่นี่ เขาเลยมาแสดงด้วยกัน
没有名字，不懂语言，是害怕受伤的小乌龟。
อันนี้ก็เป็น ห้องซีซี ห้องซีซีแต่เฉพาะผู้ชายฮะเต้นครับผม เต้น นี่ครู ครูมาร้องเพลงฮะ โอเค แล้วดูที่ตาเขา ใส่ใหม่ใส่มาใหม่
Up in the nursery, an absurd little bird is popping out to say cuckoo, cuckoo. Regretfully they tell us, but firmly they compel us to say goodbye to you.
อ่าเรากำลังจะเดิน เดินไปทานข้าวกันนะฮะ ด้านโน้นอยู่ด้านโน้นนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็แยกย้ายกัน
谢谢，
ทานอาหารนะครับผม
谢谢啊，嗯，看舅舅妹妹。
แล้วเดี๋ยวหลังอาหารเนี่ยเราจะไปดูการแสดงที่เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะเป็นการแสดง ของทางโรงแรมที่เขาจะแสดงให้เด็กๆครับ ส่วนตอนนี้น้องซีซีอาจจะไม่อยู่แล้วฮะตอนนี้เขาไปอยู่กับเพื่อนครับ เขาไปกินข้าวกับเพื่อน อยู่มุมไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวจะถ่ายถ่ายซีซีให้ดูกัน เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ เพื่อนสนิทน้องสโนวี่มานั่งด้วยกันฮะ
好来，够了，我没了。
ของโปรดฮะ ของโปรดของเด็กๆเอ้ยนี่นี่นี่อยู่นี่ละ นี่ของโปรดของเด็กๆครับตอนแรกกะว่าจะไปดูการแสดงตอนนี้ไม่ไปแล้วครับเพราะว่ามันดึกแล้วฮะเหนื่อยกันหมดแล้วนะฮะ เราค่อยมาอีกทีวันหลังนะครับผม
啊，你帮我用手挖下来。
โอเคยืนกินไอติมนั่งกินไอติมกันนะครับ ก็ วันนี้ Merry Christmas
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ Merry Christmas นะครับสวัสดีค่ะน้องซีซี
今天可以在外面吃饭。
โอเคซีซีบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย